แล่นเลียบริมโขงมาพี่น้อง มาถึงอำเภอเขมราฐ หิวข้าวกินข้าวเที่ยง อ่า มาถึงร้านนั้น หน้าวีริมโขงสันอยู่บ้านนั้นหนอง หนองของ อืม บุงข้องบ่หนองของบุงของ เอออำเภอเขมราฐเนาะ มากินปลาน้ำโขงพี่น้องสดๆเนี่ย นี่ลาบปลาข้างมาสัน อันนี้นี่ปลาอัน ปลาแขลวก อันนี้ก็ต้มปลาข้างพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งก็มีความ มาได้มาได้มากินข้าวนำกันบัดนี้หิวคักแล้ว <laughs> มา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  บ้านบุงของเด้อพี่น้องเด้อร้านหน้าวี่ ริมโขงสดสด เพิ่นสิเอาใส่ตั้งแต่ปลาน้ำโขงอย่างเดียวแล้วก็ สดสดพร้อมอยู่นี่ มามากินข้าวบัดนี้ หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จสิพาพี่น้องไปกราบพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหรือเรียกว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขงสมญาหนึ่งอีกก็คือเสือใต้แห่งจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง กินข้าวเสร็จแล้วพี่น้องกินข้าวเที่ยงเนาะ แล้วก็มาแวะไหว้พระ อยู่วัดบุ่งขี้เหล็กพี่น้อง วัดบุ่งขี้เหล็กบ้านบุ่งขี้เหล็กเด้ออำเภอเขมราฐ วัดบุ่งขี้เหล็ก เข้ามาข้างในก็สิเป็นลานพระขาวพี่น้อง มีทั้งหมดทั้งปวงอยู่นี่พระพุทธรูปที่อยู่นี่นะห้าสิบหกองค์พี่น้องห้าสิบหกองค์ ตั้งเป็นแถวเรียงรายอย่างสวยงาม ดั้งเดิมนั่นว่าจะไปสร้างอยู่วัดภูมโนรมแต่ว่าติดว่าติด วัดภูมโนรมเป็นเขตป่าสงวน เพิ่นก็เลย เอามาสร้างไว้นี่พี่น้อง มีของยักษ์พร้อมเสียงดังกังวาน ห่อนๆก็มานั่งดื่มกาแฟที่นี่ในวัดเพิ่นก็มีกาแฟสด บุงคอฟฟี่ลานพระขาวพี่น้องเป็นกาแฟสด เอากินกาแฟจะข้าวเนาะ รถเก๋งประจำ ตัวที่หลวงปู่จันหอม ใส่พี่น้อง เพิ่นมรณภาพไปแล้วก็เลยเก็บไว้เป็นอนุสรณ์เนาะ เป็นเจ้าวัด เจ้าอาวาสวัดบุ่งขี้เหล็ก ลูกก้อนพี่น้องลูก ที่เพิ่นเป็นผู้สร้างวัดนี่แหละ โดนครับว่าพี่น้องว่ารถรุ่นนี้ เรียกสวยอีกต่างหากพี่น้อง หนึ่งสี่หนึ่งอุบลราชธานี แล้วก็มาด้านหลังพี่น้องก็จะมีลานพระทองอีกเด้อวัดบุ่งขี้เหล็กนี่ สิมีพระพุทธรูปสีทองประดับประดาอยู่ อยู่ด้านตะวันออกก็มีอยู่สิบสี่องค์พี่น้องพระทองอยู่ด้านทิศตะวันตกนี่ขอบศาลทิศตะวันตกก็มีอีกอยู่สิบสี่องค์เนาะ สิแบ่งเป็นชุดๆละเจ็ดองค์เจ็ดองค์มีอยู่สี่ชุดพี่น้อง รวมแล้วเป็นยี่สิบแปดชุด นอกจากหันเพิ่นก็กำลังก่อสร้าง อ่าที่เห็นเป็นโค้งๆพี่น้อง คือ พญาอนันตนาคราช กำลังเริ่มก่อสร้างพญามาทำบุญน้ำเพิ่นก็มาได้พี่น้องเด้อสร้างพญานาค นอกจากลานพระขาวแล้วพี่น้องวัดบุ่งขี้เหล็กก็ยังมีมหาเจดีย์เจ็ดชั้นพี่น้อง สามารถขึ้นลิฟต์ ไปชั้นสูงสุด ชมวิวได้พี่น้องไปลุงที่พาขึ้นไป ไหว้พระเจ้าข้าแล้วขึ้นไปชมวิว พร้อมเนาะ เขามาในพระมหาเจดีย์ ก็จะมาพ้อกันกับเจ้าอาวาสผู้คนสร้างวัดเนาะพี่น้องเนาะหลวงปู่จันหอม สุภาธโรเพิ่นได้มรณภาพไปแล้วล่ะพี่น้อง เป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวบ้านชาวเมือง ชาวเขมราฐชาวอุบลและคนทั่วไป ลูกก็ได้กราบเพิ่นไปแล้วเมื่อกี้นี่ นอกหันก็สิมีพระพุทธรูปพี่น้อง นี่คือชั้นล่าง ทั้งหมดมีเจ็ดชั้น ขึ้นไปชั้นที่หกก็ต้องอาศัยลิฟต์พี่น้องมันสูงเนาะขึ้นบันไดบ่ไหว นี่ดอกไม้ธูปเทียน บริจาคตามศรัทธาเท่านั้นพี่น้องเพิ่นบ่ได้กำหนดว่าจะต้องบูชาจักบาทจักบาทเนาะ ไปขึ้นลิฟต์ไป กราบพระชั้นบนนั่นพี่น้อง ออกจากลิฟต์มาพี่น้องชั้นที่หก ก็สิมา พบกับ พระพุทธรูปพระศรีอริยเมตไตรนะพี่น้องเนาะ นี่องค์ใหญ่อยู่เลยอยู่ชั้นที่หก ก็ขึ้นมากราบมาไหว้แหละพี่น้องดอกไม้ธูปเทียนที่เฮา บูชามาเนาะแต่กำลังศรัทธาบางทีนี่นี่คือองค์พระศรีอริยเมตไตรแล้วพี่น้องเด้อ กราบพระแล้วพี่น้องขึ้นไปชมวิว ชั้นที่เจ็ดชั้นสูงสุดจะข้าว เป็นบันไดเล็กพี่น้องเวียนขึ้นไป มีไฟสว่างอัตโนมัติให้พร้อม ข้างล่างก็จะเห็นลานพระขาวพี่น้อง ก็จะเห็นพระสถูปนำ แล้วก็ วิวทิวทัศน์ ของบ้านบุ่งขี้เหล็กกับบ้านนา ลุงของที่ลุงกินเขาล่ะ เดี๋ยวเห็นอยู่พูดเลยมันแม่น้ำโขงเลยพี่น้อง คือบรรยากาศบน มหาเจดีย์เจ็ดชั้น ซีกทั้งนี้ก็จะเห็นชัดเจน ฝั่งสปป.ลาวทั้งพูนเลยไปน้ำโขงไปพุ่น แม่น้ำโขงนะพี่น้องเด้อเลยเห็นอยู่เลย บนชั้นที่เจ็ดของมหาเจดีย์วัดบุ่งขี้เหล็ก อำเภอเขมราฐนะพี่น้อง บนชั้นที่เจ็ดนี่ก็สิมี พระบรมสารีริกธาตุพี่น้อง เต็มอยู่คือกัน ลงมาชั้นที่ห้าก็จะมีพระพุทธรูป เต็มเลยพี่น้องประดับประดาอยู่นี่เนาะ อยู่ข้างฝาแล้วก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุ บรรจุอยู่ใน บาตรแก้ว คือพระสารีริกธาตุพี่น้องบ่รู้ว่าส่วนใด นี่คือชั้นต่างๆที่เพิ่น ประดิษฐานแล้วก็มี สิ่ง ให้เฮาได้กราบสักการะนะพี่น้องเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ชั้นต่างๆมีหมด ลุงจะพาผมฮอดชั้นที่ห้าแล้วนี่ล่ะ ออกเดินทางต่อ